ค่ะพี่น้องคะเครื่องผสมที่ยายรินสิใส่เฮ็ดเอ่อ กระเพาะปลาเนาะค่ะเนาะก็สิมี ปีกบนไก่ปีกไก่ที่ยายรินหั่นออกจากกันแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิมีเห็ดหอมที่แช่น้ำไว้แล้วนุ่มแล้วยายรินก็หั่นเรียบร้อย ก็สิมีกระเทียม อ่ามีต้นผักชีรากผักชีแล้วก็พริกไทยสำหรับที่สิเฮ็ดน้ำซุปเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีอ่าซอสปรุงรสฝาเขียวฝาเหลืองแล้วแต่เราสิใส่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าก็สิมีรสดีผงปรุงรสเนาะค่ะเนาะสิใส่รสใดก็ขึ้นอยู่กับที่พี่น้องมักเนาะค่ะเนาะยายรินก็บ่ได้มีสูตรตายโตค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คือน้ำมันหอยแล้วก็ผักชีที่สิเอาไว้ทะโรยหน้าเวลาเราสิกินเนาะค่ะเนาะค่ะก็บ่ได้มีอิหยังมากมายค่ะพี่น้องคะค่ะเฮาก็สิมาเฮ็ดอ่ากระเพาะปลากินง่ายๆสิเฮ็ดขายก็ได้เฮ็ดกินในครัวเรือนก็ได้หรือสิเฮ็ดไปเป็นอ่าโรงทานหม้อใหญ่ๆสำหรับงานวัดต่างๆก็ได้นะคะค่ะเฮามาเบิ่งกันค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะก่อนอื่นเฮาก็สิมาเอา ตัวนี้ใส่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วก็สิเป็น เอ่อ ไก่เพื่อสิเฮ็ดน้ำซุปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆคือยายรินบ่ค่อยถนัดเรื่องการเฮ็ดกับข้าวพอปานใดค่ะพี่น้องค่ะมักเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าบ่ถนัดทางที่สิถ่ายทอดอุ๊ยลงจอวิดีโอ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าความที่ยายรินบ่แม่นคนระเบียบเรียบร้อยพิถีพิถันปานใดน่ะพี่น้องค่ะต้องยอมรับตัวเองเนาะค่ะเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ยายรินสิเฮ็ดกระเพาะปลาอ่าให้เพื่อนๆได้กินผู้ที่สิมาเยี่ยมยามถามข่าวยายรินอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นอยากกินกระเพาะปลามาอ่า request เมนูนี้มายายรินก็เลยต้องงัดวิชาออกมาใส่เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาเยี่ยมยามถามข่าวมาเล่นนำได้กินแซ่บๆพอได้หายคิดถึงบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะคันแม่นอยู่บ้านเฮาก็ตามตรอกซอกซอยหรือว่าภัตตาคารดังๆก็สามารถหากินได้เนาะค่ะเนาะ กระเพาะปลาหูฉลามน้ำแดงหยังก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะค่ะก็มาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่าหน้าตาสิเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องคะกระเพาะปลาที่เฮาได้มานี่เฮาต้องมาล้าง ล้างความมันความกลิ่นสาบกลิ่นคาวของเขาออกโดยแป้งมันนะคะ ยายรินก็สิ ขออนุญาตหลายๆที่ต้องใส่มือเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็สิมา ล้างขยำ เอามันเอากลิ่นคาวต่างๆออกไปแบบนี้ค่ะแล้วก็สินำไปต้มให้สุกเนาะค่ะเนาะแล้วเราก็จั่งค่อยมาอ่าใส่ในหม้อต้มซุปอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ขั้นตอนก็สิบ่ยากดอกพี่น้องค่ะอ่าบ่ได้ยากซับซ้อนอิหยังค่ะ แต่ว่าอ่าวัตถุดิบแต่ละอย่างมันก็มีความแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ในหม้อน้ำร้อนที่เดือดแล้วยายรินทุบขิงลงนำค่ะพี่น้องเพื่อดับความคาวนะคะ กระเพาะปลาสิต้มให้สุกค่ะนี่ก็คือน้ำซุปไก่ที่ได้เนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็สิมาใส่เห็ดหอมลงไปนะคะค่ะอ่าก็สิใส่ซอสปรุงรสที่ยายรินเตรียมไว้ ชอบสีสันแบบใดรสชาติแบบใดเฮาก็สามารถอ่าปรับเปลี่ยนเฮ็ดได้นะคะพี่น้องคะค่ะค่ะเฮาก็สิมาต้มน้ำซุปให้หอมอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็ยายรินลืมบอกไปว่ายายรินก็สิใส่ซีอิ๊วหวานเอาสีเขาจักหน่อยซีอิ๊วซีอิ๊วดำนิดๆเอาสีสันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะสูตรทุกอย่างของยายรินที่เฮ็ดลงไปนี่ยายรินบ่ค่อยมีสูตรตายโตเด้อพี่น้องค่ะแซ่บปากเจ้าของโอเคกินได้พอเลยค่ะเพราะว่ายายรินบ่ได้อ่าเป็นคนที่พิถีพิถันทางด้านนี้มาก่อนต้องขออภัยไว้หลายๆนะคะค่ะส่วนไข่บ่มีไข่นกกระทาค่ะพี่น้องค่ะยายรินใส่ไข่ไก่เนี่ยล่ะโลดหน่วยเดียวคนละหน่วยโลดอิ่มท้องค่ะพี่น้องค่ะต้ม <laughs> ต้มแล้วก็ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะเพื่อสิได้ปอกง่ายๆค่ะค่ะพี่น้องค่ะเตรียมไว้ค่ะค่ะในหม้อน้ำซุปนี่ก็เดือดแล้วเนาะค่ะเนาะยายรินก็ลืมบอกว่า <laughs> ยายรินได้ใส่หน่อไม้เส้นเข้าไปค่ะหน่อไม้เส้นนี่ซื้อมาเป็นถุงจากร้านไทยนะคะซึ่งอ่าหั่นฝอยมาเรียบร้อยเหมาะที่สิเฮ็ดกระเพาะปลาเนาะค่ะเนาะค่ะก็มีรสชาติจืดค่ะพี่น้องก็มาล้างให้เรียบร้อยต้มให้สุกแล้วก็เอามาลงในหม้อแล้วยายรินก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดที่ยายรินได้บอกไปแล้วอาจสิมีเพิ่มเติมลงไปที่ซีอิ๊วนิดนึงนะคะเพื่อว่าให้สีเขามีอ่าสีสันสดใสเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็สิใส่กระเพาะปลาที่ยายรินน่ะอ่าทำความสะอาดแล้วก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วลงไปเนาะค่ะเนาะค่ะก็สิเหลือแค่ขั้นตอนที่สิต้องใส่แป้งมันผสมน้ำเอ่อมาใส่ในหม้อต้มซุปนี่ให้มีความเหนียวหนืดเข้มข้น ในขั้นตอนการสุดท้ายเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายลินก็สิมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง หน้าตาของกระเพาะปลายายลินก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ อ่าเครื่องก็บ่ค่อยครบปานใดเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็ สิใส่เท่าที่มีเนาะค่ะเนาะค่ะพี่น้องคะรสชาติกลมกล่อมแซ่บค่ะพี่น้องมักรสชาติแบบใดก็ปรุงสามารถเพิ่มเติมซอสต่างๆเครื่องปรุงต่างๆได้ตามที่พี่น้องต้องการนะคะค่ะนี่คืออ่าแบบง่ายๆของคนไกลบ้านที่ยายลินเฮ็ดกินประจำเฮ็ดขายให้หมู่ที่จัดงานวันเกิดต่างๆยกหม้อแบบนี้ยายลินก็เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะค่ะก็ ดูแลกันไปเบิ่งกันไปเนาะค่ะเนาะก็มีมาแบ่งมาปันเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตอนที่จบตอนอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะว่าหน้าตาสิออกมาเป็นจั่งใดค่ะ วิธีต้มไข่แกะไข่ให้สวย ก็สิ เอ่อ ต้มไข่ใส่เกลือค่ะพี่น้องค่ะเวลาเราต้มไข่เนาะค่ะเนาะเราก็สิใส่เกลือค่ะพี่น้องค่ะ การที่เราใส่เกลือสิเฮ็ดให้ เราปอกเปลือกได้ง่ายขึ้น ต้มสุกแล้วสุกพอประมาณเนาะค่ะเนาะก็นำมาน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะแล้วเวลาปอกเขาก็สิปอกออกมาสวยงามแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะค่ะนี่คือไข่นะคะไข่ต้มสุกที่สิเอาไว้ค่ะยำก็ได้สิกินก็ได้หรือว่าอ่ากินกับน้ำแจ่วทั่วไปก็ได้หรือว่าสิใส่กับกระเพาะปลาหรือว่าพะโล้ต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่คือแป้งแป้งมันกับแป้งอ่า เท้ายายหม่อมค่ะพี่น้องค่ะ ยายลินสิใส่ผสมกันเพื่อที่เอ่อสิมาเฮ็ด แป้งผสมลงหม้อเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นหยังยายลินคือใส่แป้งสองชนิดเพราะว่าถ้าใส่แต่แป้งมันอย่างเดียวคืนโตไวค่ะพี่น้องค่ะยายลินก็เลยต้องใส่แป้งเท้ายายหม่อมผสมเข้านิดนึงเนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อบ่ให้อ่า อ่าหม้อกระเพาะปลาของเฮานี่คืนโตได้เร็วค่ะ ค่ะพี่น้องคะเฮาก็สิค่อยๆเทลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะเทลง มาเบิ่งว่า เฮาต้องการความเหนียวนุ่มเหนียวเหนิดได้แค่ใดมากน้อยแค่ใดขึ้นอยู่กับ อ่า ที่เฮาต้องการอยากให้ได้เนาะค่ะเนาะค่ะยายลินอาจสิบ่ได้บอกส่วนผสมทุกอย่างทั้งหมดได้ตรงเป๊ะๆนะคะแต่ว่า อ่านี่คือสิ่งที่ยายลินเฮ็ด ให้หมู่ให้พวกกินแล้วก็เฮ็ดไปโรงทานเนาะค่ะเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดขายก็สามารถปรับเปลี่ยนสูตรนั้นๆได้ด้วยเอกลักษณ์ของอ่าบุคคลผู้นั้นเองนะคะนี่ล่ะค่ะคือกระเพาะปลา ง่ายๆ ในต่างแดนของยายลินเนาะค่ะเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากให้แป้งน้ำซุปน้ำนั่นเนืดกว่านี้ข้นกว่านี้พี่น้องก็สามารถเติมแป้งลงในน้ำแล้วก็เอาลงในน้ำซุปได้อีกนะคะ แต่นี่ยายรินเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆสิเป็นประมาณนี้อ่าขึ้นอยู่กับว่าเฮามักอ่าเหนียวหนืดได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะยายรินก็มีมาฝากมาตอนนิดๆหน่อยๆขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่สามารถบอกรายละเอียด อ่าดีๆทั้งหมดได้ค่ะ เคล็ดลับการปอกไข่บ่ให้ติดเปลือกยายรินก็บอกไปแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะว่าการที่สิอ่าต้มไข่บ่ให้ติดเปลือกแล้วเวลาปอกก็ง่ายขึ้นก็คือการใส่เกลือในหม้อต้มไข่นะคะ แล้วก็ไปนอกน้ำเย็นอ่าไข่เฮาปอกแล้วก็สิสวยงามแบบที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะบ่มีแผลมีหยังเลยค่ะค่ะยายรินก็มีมาฝากมาตอนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ความข้นความเหนืดก็สิเป็นประมาณนี้นะคะพี่น้องคะ ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ กระเพาะปลาคนไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะยายรินก็สิ ใส่ เลือด เลือดไก่ที่ต้มสุกแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิมีเส้นหมี่สำหรับผู้ที่มักเส้นหมี่เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ ตอนนี้กระเพาะปลาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วยายรินก็สิมา อ่าตักใส่ถ้วย ค่ะ กินแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิมี หอม โรย แซ่บไผแซ่บมันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็สิใส่ พริกไทยนิดนึงค่ะ ก็สิโรยด้วย สำหรับท่านใดที่มักปรุงรสก็สามารถปรุงได้ใส่พริกป่นน้ำส้มน้ำตาลได้ตามใจชอบเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่บ่มักปรุงรสก็สามารถกินแบบเปล่าๆแบบนี้ได้ค่ะพี่น้องค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะกระเพาะปลาอ่า <laughs> น้ำแดงของคนไกลบ้านเนาะค่ะเนาะเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆสไตล์ยายรินอินดี้ค่ะพี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาซองมาเบิ่งมาให้กำลังใจค่ะพี่น้องคลิปนี้ยายรินก็สิขออนุญาตจบไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะนำมาฝากมาตอนกันบ่หลวงบ่หลายก็หวังว่าอ้ายน้องซุคนสินำไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนปรับใช้ปรับ อ่าในการทำอาหารให้ครอบครัวบุคคลที่รักท่านกินนะคะค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ